สังฆบูชา บูชาคุณครูบาอาจารย์
ชาวสุพรรณบุรีร่วมสมโภชน์ท้าวเวสสุวรรณพร้อมส่องเลขเด็ดหางประทัด ที่วัดพังม่วง ตำบลศรีประจันต์ อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี ชาวสุพรรณบุรีได้เข้าร่วมพิธีสมโภชน์ท้าวเวสสุวรรณโณ องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีพระพรหมโมลี กรรมการเถระสมาคม พระครูโสภิตวิริยาภรณ์ หลวงพ่ออิฏฐ์ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธาน พร้อมด้วยพระมหามนพ กิตติมโน เจ้าอาวาสวัดพังม่วง พร้อมชาวบ้านร่วมในพิธีอย่างยิ่งใหญ่ โดยทางวัดพังม่วงได้รับความเมตตาจากพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ หรือหลวงพ่ออิฏฐ์ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณี ในการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณจากทองเหลือง ความสูง 3 เมตร 50 เซนติเมตร น้ำหนัก 1 ตัน นับเป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งชาวไทยพุทธมีความเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณจะช่วยปกป้องคุ้มภัยร้ายจากภูตผี ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลให้แคล้วคลาดปลอดภัย และยังบันดาลโชคลาภความร่ำรวยให้แก่ผู้นับถือบูชา ทำให้มีผู้เลื่อมใสศรัทธาและบูชาท้าวเวสสุวรรณเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ส่วนชาวไทยเชื้อสายจีน มีความเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณก็คือเทพเจ้าไฉชิงเอี้ยะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความร่ำรวย นักธุรกิจพ่อค้าแม่ขาย จึงนิยมบูชาเพื่อเรียกทรัพย์และเงินทอง ตลอดจนผู้มีความชื่นชอบเสี่ยงดวง ต่างนิยมบูชาเพื่อขอโชคขอลาภกันด้วย ซึ่งหลังเสร็จสิ้นพิธี พระมหามนพ กิตติมโน เจ้าอาวาสได้แจกวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณแก่ชาวบ้านที่มาร่วมพิธี และได้ส่องเลขหางประทัดที่จุดเบิกฤกษ์เบิกชัย ปรากฏเลข 23869 และ 52327 ชาวบ้านต่างถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อนำไปหาเลขเด็ด นอกจากนี้ในงานยังมีการแสดงลิเก ภาพยนตร์ และงานโชว์โคมไฟตลอด 4 คืน ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 11 เมษายนนี้ โดยเปิดให้ประชาชนเที่ยวชมได้ฟรีอีกด้วย